ลูกรักทั้งหลายความจริงวันนี้ตั้งใจจะพูดเรื่องอื่นนอกจากที่เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้อยู่หัวแต่ก็มาพิจรารณาเห็นว่าพระบาทสมเด็จเจ้อยู่หัวทรงเป็นบุคคลตัวอย่างที่มีความสำคัญ ทั้งในการด้านปฏิบัติในเรื่องส่วนพระองค์ปฏิบัติกับปวงชนชาวไทยทั้งหมดแล้วก็ปฏิบัติกับชาวต่างประเทศแม้แต่กระทั่งศัตรูพระองค์ก็เห็นว่าเป็นมิตรไม่เคยคิดที่จะเป็นศัตรูกับใครจริงที่มีความสำคัญที่สุดนั่นก็คือพระองค์ทรงช่วยประชาชนด้วย ทรงช่วยชาวโลกด้วยและก็ทรงช่วยพระองค์เองได้ดีที่สุดในด้านของธรรมะสำหรับวันนี้พ่อก็จะขอนำพระราชกิยาวัตรที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวทรงมีพระจริยาประพฤติปฏิบัติในเรื่องของพระองค์ในเรื่องส่วนตัวของพระองค์นั้นพ่อไม่นำมาพูดทั้งหมด เพราะว่ามันจะเกินพอดีจะพยายามหาแต่สิ่งที่สมควรมาพูดเท่านั้นโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเมื่อวันที่14เมษายน2521พ่อมีโอกาสเข้าไปเฝ้าพระองค์พร้อมด้วยคนโรยอเอกจิตสังขดุล และคณะของคนเบอร์เสริฐคือบริษัทไทยออยท่านหลายเหล่านั้นได้เข้าไปเฝ้าเพื่อถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลสช่วยส,สมทบทุนในการสงเคราะห์บุคคลผู้ยากจนในถิ่นธุระกันดาลซึ่งเป็นศูนย์ที่บรรดาลูกท่านหลายได้พาการปฏิบัติแล้วครบถ้วนทุกคนยอมเสียสละทั้งทรัพย์สิน ยอมเสียสละเวลาการงานยอมเสียสละแม้แต่ว่างานนั้นหากว่าผู้บังคับบัญชาไม่สนับสนุนอาจจะเป็นปฏิปักษ์กับผู้บังคับบัญชาผู้มีอารมณ์ไม่เป็นกุศลอยู่บ้างโลกทั้งหลายก็ยอมเจริญาทั้งหลายเหล่านี้เป็นความดีของโลก แล้วก็คนที่จะเป็นความดีฝังอยู่ในใจตลอดไปกว่าจะสิ้นชีวิตศูนย์นี้องค์สมเด็จพระธรรมสามิตร์พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าสังฆาวัตถุศูนย์คือเป็นศูนย์ที่มีการสงเคราะห์คนในด้านวัตถุและกำลังใจวันนี้ลืมบอกกบดาลูกทั้งหลายไป วันที่บันทึกนี้เป็นวันที่20เมษายน2521และก็กำลังนั่งบันทึกอยู่ที่ที่กองกำกับตำตรวจตะเวนชายแดงเขต8อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้เราเดินทางกันจากจังหวัดกระบี มาถึงอำเภอทงสงเวลาเที่ยงเสร็จๆส,สำหรับจริญญาวัดของพระบาทสมเด็จเจ้ายูหัวที่บรรดาลูกร,รักทันหลายจะเพึงรับทราบรับทราบแล้วก็จงปฏิบัติตามด้วยเพราะว่าจะช่วยให้พวกเราดีก่อนที่จะพูดทังด้านธรรมะที่พระบาทสมเด็จเจ้าหัวทรงปฏิบัติได้ ก็จะขอย้อนไปถึงจริยาวัดของพระองค์พระราชจริยาวัดของพระองค์นี่เราจะรู้ไม่ได้เลยว่าทรงทำอะไรบ้างวันทั้งวันพระองค์ไม่มีเวลาว่างบางวันต้องสนเด็จมีพระ<ม>ราชภารกิจตั้งแต่เชา้ายามเย็นตอนกลางเย็นก็ตอนเวลาเย็นก็ต้องมานั่งปฏิบัติงานรับแขกกลางคืนอีก กว่าจะทรงเส้นนศสีนได้ก็ต้องใช้เวลายี่ดิบี่นาฬิกาผ่านไปเมื่อทรงเส้นนศสีนแล้วหลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงเจริญสกรรมฐานวันที่พ่อเข้าไปพบกับพระองค์ระวงบอกว่าเวลานี้การฟังเทปรู้สึกว่ามันฟังไม่ค่อยจบนอนฟัง ฟ,ฟังไปฟังไปฟังไปรู้สึกว่าน่กเข้าความไม่ดีในเทพมีอยู่เคลิ้มหลับแต่ว่าพอเทพดังแกกรู้สึกตัวตื่นขึ้นแล้วก็พลิกฟังใหม่อีกหน้าหนึ่งคราวนี้ก็หลับไปเลยพระองค์ทรงติงพระองค์เองว่ารู้สึกว่าไม่ดีแต่พ่อกลับทูลพระองค์ไปว่านั่นเป็นความดี รว่าท่านหลับในระหว่างการฟังธรรมชื่อว่าจิตฟังอยู่ในธรรมตลอดเวลาแล้วก,ก็การฟังเขาเปเพิ่มมาทีละน้อยละน้อยพอเทปหมดหน้ารู้สึกเสียงดังแก๊กก็แสดงว่านั่นไม่ได้หลับแต่ถ้าว่าจิตฟังธรรมเป็นฌานสมาบัติ โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งการฟังไม่ได้ยินเสียงเลยนั่นเป็นฐานส่ความจริงเรื่องนี้ดีมากฉะนั้นขอบรรดาลูกรักทุกคนจงปฏิบัติตนเยี่ยงสมบัติสมเด็ดจพ็ะเจ้าอยู่หัวจงอย่าอ้างว่าข้าพเจ้ามีงานมากมีภาระกิจมากไม่มีเวลาพักผ่อน ไม่มีโอกาสเอาจิตเข้าไปฝึกฝนธรรมะการนอนฟังเทพบันทิกเสียงเป็นเสียงธรรมะจะเป็นเสียงของบุคคลใดพระองค์ใดพูดก็ตามฟังได้ทุกท่านพ่อไม่ห้ามเพราะว่าธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่ธรรมะของพระองค์นั้นๆหรือของอาจารย์นั้นๆ ถ้าเขาสอนถูกใช้ได้ทั้งหมดพ่อไม่จะมีความรู้แต่คนเดียวไม่ได้มีความสามารถแต่คนเดียวแต่ความจริงพระหรือว่าอาจารย์ต่างๆที่มีความรู้ดีกว่าพ่อปฏิบัติได้ดีกว่าพ่อมีความสามารถดีกว่าพ่อมีอยู่การฟังของท่านนั้นๆแล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาด้วย เห็นว่าสมควรคือทำข้อใดควรกติยาสายของเราเราก็นำไปประพฤติปฏิบัติทำข้อใดที่ไม่ตรงกัากติยาสายเราก็เว้นเสียอย่าฝืนทำเพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงบังคับว่าธรรมะที่พระองค์ทรงสั่งสอนมาแล้วทังแปดหมื่นสี่พันรมขันธ์จะต้องจำได้หมด แล้วว่าตอนจ,จะต้องแปลประพฤติปฏิบัติให้ได้หมดสิ่งนี้องค์สมเด็จพระบรมคตต้องการก็คือตัดสังโยชน์คือหนึ่งสก,กายทิธิมีความรู้สึกว่าตัวเป็นเราเป็นของเราเรามีในตัวตัวมีในเรา สองวิจิกิจฉาสงสัยในคำสั่งสอนขร,ระองค์สมเด็จพรสสัมมาสัมพุทธเจา้าโดยที่เราไม่ได้ใช้ปัญญาไปพิจรารณาคำสอนของพระองค์ให้มีความเข้าใจสามศีรบตตปรามาตยังมีความละเมิดในศีลไม่เคารพในศีลสีสกามฉันทะ มีความลล่งหลงลุ่มหลังลุ่มหลงฝ่ายฝันในกามคุณคือพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศซึ่งมันเป็นของไม่จีรังยั่งยืนไม่มีการส่งตัว 5. ความโกรธความพยาบาทโกรธคิดประทุษร้ายพยาบาทจองล่างจองผลัน กรูปราคะหลงในรูปประชานเกินไปไม่ทำใจเขาตนให้ก้าวหน้าไปจากรูปประชาเนเพื่อหวังผลิพันธ์เจ็ดอรูปราคะหลงในรูปประชานเกินไปไม่สนใจในวิปัสนาญาณให้เข้าถึงสังขารเปึกขายานแปดมานะถือตัวถือตนเกินไป้า ก้าอุเทจจะมีอารมณ์ฟุ้งซ่านทำจิตไม่ตรงเฉพาะพระนิพพานโดยเฉพาะและก็สิบอวิชชาความโง่ที่มีความรู้สึกว่ามนุษย์โลกเทวโลกธรณโลกเป็นของดีมีความรักในมนุษย์โลกเทวโลกและธรมโลกจิตไม่รักพระนิพพานโดยเฉพาะ นี่เป็นอนันว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จตัมมาสัพุทธเจ้าที่เราจะพึงศึกษาและปฏิบัติเห็นละกันได้จริงๆนั่นก็คือสัญญติประการขอ,อลูกรักทุกคนลูกมีกำลังใจเป็นมหากุศลยากที่จะหาคนอื่นเสมอเหมือนได้ แต่ว่าคำชมลงของพ่อลูกจเจริญหลวงถ้ามีความท่านลงตนเมื่อไรลูกก็เหลวเมื่อนั้นจึงมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าถ้าเรายังไม่เป็นพระอาหารหันต์เพียงใดในเวลานั้นเราวชื่อว่าเรายังไม่เป็นคนดีเราจะพยายามเก็บความชั่วทุกอย่างที่มันขังอยู่ในจิต ทำลายให้มันตายสนิทยย่ไม่เกิดขึ้นมาเมื่อกินเลยคือความชั่วตายหมดชื่อว่าจิตว่างว่างจากความชั่วจะทรงไว้แต่ความดีแล้วก็จะว่างจากความทุกข์จะทรงไว้แต่เพียงความสุขอย่างเดียวหวังว่าโลกคงจำได้สำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนั้นที่พ่อเข้าไปพบกับพระองค์ตอนหนึ่งพระองค์ทรงตรัสว่าท่านหญิงมิภาวดียังมีความห่วงใยในพระองค์มากทั้งน,นี้ก็เพราะอะไรเพราะว่ามาเตือนอยู่เสมอขณะที่พระองค์งทรงประทับแระทรงตรัตสรู้สึกว่าเหลวซ้ายแหลกขวา แล้วก็ทรงถัดว่าเวลานี้หายไปการที่ประบาทสมเด็จที่อยู่หัวทรงทราบว่าท่านหญิงมีภาวดีมาเยี่ยมเสมอแล้วก็ตักเตือนเสมอจุดนี้ขอบรรดาลูกรักจงจำให้ดี ว่าความรู้สึกอย่างนี้จะมีขึ้นมาได้นั่นก็คือบุ้คลผู้นั้นอจะเป็นใครก็ตามจะต้องมีอารมณ์เข้าถึงทิพย์จักุญา์คือมีอารมณ์เป็นทิพย์มีความรู้สึกทางใจร้ายกับตาทิพย์ในเมื่อท่านได้ทิพย์จักุญา์ก็มีโอกาสรับสัมผัสได้ นี่นแสดงว่าพระบาทสมเด็จเจ้าอหัวทรงมีพระราชภารากิจมากเรื่องของพระองค์มีเรื่องกวนทั้งกายและก็กวนทั้งใจเรื่องที่กวนนี่ก็กวนทุกอย่างอย่างที่บรรดาล,ลกูลกๆท่านหลายจะไม่มีโอกาสประสบการรบกวนอย่างพระบาทสมเด็จเจ้าอ่หัวเลยกลางวันก็ไม่ได้พักกลางคืนก็ไม่ได้พัก มีเวลาอยู่นิดเดียวพระองค์ทรงทำพระกรรมฐานและก็ทำได้ดีอย่างพวกคนประเภทนี้ควรจะลอกแบบเขาไว้การทำเรียนแบบการลอกแบบการทำปฏิบัติตามท่านในด้านของความดีไม่ใช่ความเสียเป็นผลกำไรที่เราไม่ต้องรื้อฟื้นเอง วิธีปฏิบัติของพระองค์ที่พร,ระองค์ทรงเล่าให้ฟังดูมันว่าพระองค์เป็นบุคคลที่ไม่มีเวลาอย่างพ่อเคยพูดไว้เวลาใดถ้ามีโอกาสว่างนิดหนึ่งก็ใช้อารมณ์ฟังเทพว่างวินิจฉัยทำบ้างในบางขณะที่พระองค์จะทรงเสด็จพระราชด,ดำเนิน ไปรอบรอบพระราชฐานที่พักอันนี้พระองค์จะติเวลาว่าจะเดินกี่ชั่วโมงถ้าเดินหนึ่งชั่วโมงเอาเทปสะายไปด้วยแล้วก็ฟังสองหน้าถ้าเดินสองชั่วโมงก็ฟังสีหน้าเทปอย่างนี้รู้สึกว่าพอดีเดินไปกรรทแล้วก็จิตเมื่อเราได้ฟังเสียง ิตมันก็จะอยู่ที่เสียงมากกว่าที่จะพุ่งส่านไปอยู่ในที่อื่นเิยาวัตนี้ส่วนหนึ่งที่บรรดาลูกรักควรจะฝึกฝนใจให้มากพยายามปฏิบัติตามพระองค์ให้มากเวลาวิชาพระองค์ก็ส่งสมาธิทำสมาธิและวิปัสสนาในระยะนั้น เวลาที่เสด็จบรรทมก็ส่งฟังเทปเป็นอันว่าพระองค์จะไม่ยอมให้เวลาที่ว่างอยู่เสียเปล่าในไปในด้านของความดีจะพยายามหาทางบีบบังคับอารมณ์จิตให้อยู่ในขอบเขตของความดีคือฟังเสียงธรรมะขณะใดที่จิตสนใจในธรรมพระพุทธเจ้ากล่าวว่าขณะนั้นจิตย่อมว่างจากกิเลส สำหรับทิพยพยญานที่พระองค์จะทรงได้ก็คือการเจริญสมาธิธรรมดาเมื่อจิตทรงอยู่ในอุปจารสมาธิทิพยพุยญานก็ปรากฏเองเรื่องนี้รูปต้องมีความขยันหมั่นเพียรมีความสนใจให้มากเรียกกันว่าเป็นการปฏิบัติแบบเบาๆแต่ว่าได้ผลดีมาก เป็นอนุวาณีบระการหนึ่งการเจริญพระกรรมาฐานของพระองค์นี่ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็นโลภโหรดทราบอาคารรับรองของตะเวนเชนแดงเขตแปดติดอยู่กับถนนรถที่วิ่งมาเสียงอาจจะเข้าไปในเครื่องบันทึกเสียงได้ เพราะว่าพ่อถือว่าการเดินทางก็จะหากำไรด้วยการนำเรื่องต่างๆมาเล่าให้ลูกฟังเลูกทุกคนเป็นคนตั้งใจอยู่ในขอบเขตของมหากุศลและก็ทุกคนมีความมุ่งหวังพนิพพานเวลาที่พ่อจะบันทึกมันจะดึกแสนดึกเพียงใดก็ตาม พ่อไม่ได้คำนึงถึงร่างกายเพราะความรักในลกูกลูกดีพ่อก็ต้องเห็นใจลกูกเมื่อลูกเสียสละได้ทุกอย่างพ่อก็ต้องเสียสละเพื่อลูกได้เป็นอันว่าการเจริญสมาธิของพระองค์อันดับแรกคงจะตั้งพระไทยมู่สมาธิพึนฌานสมาบัติบทใดบทหนึ่ง เรื่อการที่พ่อเข้าไปพบกับพระองค์เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมสองพห้ายสิบตอนนั้นพระองค์ทรงตรัสว่าการทำสมาธิเวลานี้ไม่มม่งหวังจุดใดจุดหนึ่งโดยเฉพาะปล่อยไปตามสบายจะถึงไหนก็ใช้ได้เป็นที่พอใจจริยาแบบนี้ลูกรักเป็นจริยาที่ดีที่สุด แล้วพ่อเองก็เคยตกอยู่ในความหวั่นไหวมามากแล้วแล้วก็ยุ่งยากใจเพราะการบังบคับจิตต้องการใได้ฌานชั้นนั้นได้ชานชั้นน,น,น,นี้แต่ในที่สุดแทนที่มันจะดีมันก็กลับเลวสู้การปล่อยอารมณ์ใจการทรงสมาธิและพิจารณากรรมฐานนั่นด้สมถภาวนาหรือวิปัสสนาภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดี ห้าจิตเราล่อยไปตามสมบายว่าจะถึงชาไหนก็ช่างเมื่อถึงไหนพอใจแค่นั้นอย่างนี้อารมณ์ชาและวิปัสสนาญาณที่เข้าถึงใจจะมีการทรงตัวและในที่สุดก็จะสามารถตยกินเลสไปสมุทเขตบาหาร หรือตต่กิเลสได้อย่างเด็ดขาดกิเลสไม่สำเร็จเรียกว่ามีอารมณ์จิตเข้าถึงพระนิพพานได้แน่นอน <c oughs> วิธีปฏิบัติแบบนี้ต้องต้องพยายามปฏิบัติให้มากคำ่ามากหมายควาการเว้นจากการงานเมื่อยามว่างไม่ควรให้โอกาสปล่อยไปในรายการหนึ่งสิ่งที่บรรดาลโลกและทุกคนสงสยัยส่วนใหญ่ ว่าบางทีภาวนาไปว่าพุโทโธธรรมโมสังโฆเป็นต้นพอจิตเคลิ่มปรับเดี่ยวมันกลับจับอย่างอื่นมาว่าแต่ว่าอยู่ในขอบเขตของธรรมะและวิปัสนาอย่างนี้หลายคนอาจจะตกใจคิดว่ารมเราฟูซ่านไปพ่อก็ขอแนะนำว่าความจริงถ้าจิต จิตตกเขาถึงอุปจาระสมาธิเวลานัน้นอารมณ์มันเป็นทิดมันย่อมจะรู้ว่าการตัดกิเลสของเรานี้จะควรตัดกิเลสในกรณีใดๆฉะนั้นจิตจึงหันปล่อยทิ้งของเกา่าจับสิ่งใหม่เข้ามาซึ่งมันเป็นประโยชน์กว่าที่จะเห็นได้ว่าอารมณ์จิตประเภทนี้จะเกิดจะกคนส่วนมาก แต่มักจะมีความรู้สึกว่าผิดเป้าหมายแต่ความจริงไม่ผิดเพราะตอนนั้นอารมณ์ปัญญาไม่เกิดขึ้นพ้อำน่าของความเป็นทิพย์กับสมาธิของจิตฉะนั้นการปฏิบัติก็ขอบรรดลาลูกรักทั้งหมดจงพยายามปฏิบัติเอาอย่างประมาทสมเด็จพระเจ้อยู่หัวและบุคคลอีกคนหนึ่ง ที่ข้อจะพึงพูดถึงนั่นก็คือหม่อมหลวงวรวัต์นวรัตที่เราอาศัยกำลังแรงความเมตตาของท่านทิคบีท่านพุ้นนี้ก็มีความดีที่ลูกคนจะปฏิบัติตามนั่นก็คือความเมตตาปราณีการอบอ้อมอรีสนใจในกิจการงานทุกอย่าง เป็นคนตัวเล็กแต่ว่ามีงานใหญ่รับภาระหนักมากคนที่มีคนงานมากๆไม่ใช่ว่าจะรับหน้าที่เฉพาะเรื่องของราชการอย่างเดียวก็หาไม่คนภายในทะเลาะเบาแวงกันมาเขาก็วิ่งหาท่านผู้อำนวยการผู้อำนวยการก็คืองานกระโถนท้องระโรงแล้วก็ถองโลกใหญ่ ที่คนทั้งหลายจะบ้วนเคละลงไปในกระถนเคละก็คือน้ำลายกระถนจะรับแต่ความหนักกระถนจะรับแต่ความเหม็นความสกปรกแต่ได้ว่าถ้าบคุคคลผู้คุมกระถนดีคือใจที่คุมกายดีเมื่อเขาบ้วนมาให้เราก็โยนทิ้งไปมันก็หมดเรื่องเช่นเดียวกับหม่อมหลวงวรวัฒนวรรัต ท่านถนัดในการโยนกระถนทิ้งฉะนั้นเป็นอนุวาถ้าโลกรักท่างหลายจะพึงนำจริยานี้มาปฏิบัติเป็นการดีอีกประการหนึ่งท่านมอมหลงวรวัตรนอกจากจะมีความเมตตาปราณีกับพวกเราจะไม่ว่าวันนั้นวันแรกท่านเช่าเรือพันสองร้อยบาท วันที่สองข้อจำไม่ได้ก็คิดว่ากำลังเงินที่เช่าต้องเกินกว่าวันก่อนและอาหารการบริโภคทั้งการบ,บริการเราทั้งหมดที่พักอาศัยก็บ,บริการทุกอย่างาลุงเมย์เยลือกผเมเย์จก่คนมัสโสิงหนะม,มัสโมลืมชื่อแล้ว เจ้าคุณมสัสสุสิงหงนาทเมื่อเวลาจะกลับเอาเงินไปมอบท่านในนามคณะลูกศิษย์ของพ่อสี่พันบาทช่วยค่าเรือช่วยค่าอาหารแต่ว่าท่านกลับส่งเงินนั้นมาถวายายกับพ่อบอกทุกเสิยงทุกอย่างเป็นภาระของกับผมผมทำด้วยศรัทธาปรารถนาเรื่องบุญ จะได้เงินจำนวนนี้ผมขอถวายหลวงพ่อเพื่อเป็นค่าเดินทางต่อไปในอีกราการหนึ่งหม่อมหลวงวรวัตรเป็นคนมีความกระตันอยูรู้คุณแต่ท่านผู้ใหญ่คือบิดามารดาและว่าบุคบุคคที่เป็นผู้ใหญ่เคยเป็นครูบาอาจารย์ท่านคนนี้ไม่ยอมคำและก็ไม่ยอมดูถูกดูหมิน่นรักษาวาจาที่สั่งทุกอย่างไม่ครบถ้วน ยิงทั่งเป็นคนปฏิบัติตนได้ดีท่าน,น้าที่ของระาชการฝ่ายครอบครัวและฝ่ายธรรมะเจริญยญาย่านีลูกรักทั้งหลายจงจำไว้เพราะมันเป็นเสน่ห์ของเราความดีเกิดขึ้นกับเรามากคนเขาก็รักเรามากแต่ความดีเกิดขึ้นกับเราน้อยคนเขาก็รักเราน้อย เมื่อคนรักน้อยควาเกลียดมากเราก็มีความทุกข์กายทุกข์ใจมากกว่าความสุขเดินไปพบคนที่เรารักและเขารักเราเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความชื่นบานแต่ไปพบคนที่เกลียดเราเมาื่อไรเมื่อนั้นแหละความกลุ่มใจกำเริบใจมันก็เกิดขึ้นเราจะหาความสุขไม่ได้ความสุขที่จะมีมันได้ก็คือหนึ่งเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสารสามมุทุตามีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาที่สัญาใครสีอุไม่ขาวางเฉยมอารมณ์ใดไม่เกิดขึ้นกระทบใจแล้วก็เฉยไม่โตตอบเป็นอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจจุดนี้เป็นจุดสร้างความรักให้เกิดขึ้นถ้าบุคคลใดมีพรมหมหันสีครอพุวน บุคคลนั้นย่อมเป็นที่รักของคนส่วนใหญ่หรือว่าทุกคนบุคคลใดมีพรมิหารสี่ครอบทนุนผู้คนนั้นก็มีศีลบริสุทธิ์บุคคลใดมีพรหมิหารสี่ครอบ่วนศีลทบทนุนศีลบริสุทธิ์จิตใจก็เยือกเย็นฌานสมาบัติก็เกิดบุคคลใดมีพรหมิหารสี่ครอบทวนไม่มีฌานสมาบัติอารมณ์เย็นวิปัสนาญาณคือปัญญามันก็เกิด จุดนี้แหละที่จะทำให้พวกเราทุกคนเข้าถึงซึ่งมนิิภานขอลูกรักของพ่อทุกคนจงปฏิบัติตามนั้นอย่าทอดทิ้งความดีที่เราทำไว้จงรักษาความดีนี่ไว้เหมือนเกลือรักษาความเค็มสำหรับวันนี้มองดูนาฬิกาหมดเวลาเจริลุ่ก รับฟังในตอนต่อไปหน้าที่สองสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดิ์พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาลูกรักทุกคนสวัสดี